โกโกวาโกชิพิสมิดา ชุดของเราก็จะเป็นเสื้อสีเหลืองกระโปรงสีส้มอย่างนี้ น่ารักไหมล่ะ แต่ ห้ามขยับนะ
Nope.
<laughs>
ชุดของเรา เป็นชุดนักเรียน เพราะตอนที่เราโดนซอมบี้กัด เราเป็นนักเรียน
A E I O U A E I O U ขยับเท่ากับตาย A E I O U A E I O U
ซอมบี้ ต้องเดินแบบมีจังหวะ ไม่เชื่อนะคอยดู music มา
เฮ้ย นี่มันตุ๊กตาโกโกวานี่นะทำไมมาอยู่ตรงนี้เนี่ย อืมหรือว่าจะเป็นแค่หุ่นธรรมดา เฮ้ยคงจะเป็นแค่หุ่นละมั้ง
A E I O U
เฮ้ย ถ้ามันพูดได้ แสดงว่าเราต้องหยุด ถ้าเราไม่หยุด เราตายแน่เลยอะ
A E I O U E I O U
โอ้ โอ้ อ่ะแสดงว่ามันเป็นตุ๊กตุ๊กตาโกโกวาตัวจริงนี่นะได้ เราต้องเอาตัวรอดจากมันไปให้ได้
A E I O U A E I O U A E I O U
อุ้ยมันจะผ่านตรงนี้ไปได้สักทีเนี่ย เอ้ยไปแล้ว
O U
โอ้โห ได้แรง เฮ้ย มีเด็กมาออกกำลังกายที่สวนสาธารณะแถวนี้ด้วยเหรอ
โยโออิงอืมเออโยโยไป
ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยเต้นแอโรบิกด้วย
ฮึบ ดึงดึงดึงฮึบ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 อืมดึงอืม อืม
อุ้ยไปเต้นกับน้องเขาดีกว่า
พี่รุ่น
น้อง
พี่รุ่น
อะไร
เมื่อกี้ผมหนีผีโกโกวามาครับ
ไอ้หน้าปีโกโกวาเหรอ
ผีโกโกวา
ผี พูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ย
พูดจริงครับ
อะไรตั้นไร้สาระ นู่น
ผมพูดจริงๆ
ไปดูน้องคนนู้นดีกว่า
อืมอืม
เห็นไหมน้องสาวคนนั้นอะแจ่มว่ะไปเราไปเต้นกับเขาดีกว่า
ไป
ว้าวดูดิ ขาขาวมากแบบ อุ้ยบุ้มบุ้มเลยเติ้ล
โอ้
แช่แช่
น้องสาวอือหือ
พี่ขอเต้นด้วยคนได้ป่ะน้อง น้อง
เฮ้ย เชี่ย
เฮ้ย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 
อะไรอ่ะ เฮ้ยเป็นอะไรกันอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยกลัวได้ช่วยด้วย
จะไปไหนอ่ะ ไปไหน ไปไหนพี่รุ่นไปไหน
เฮ้ยได้ เฮ้ย
จะทำอะไรพี่รุ่นอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่รุ่นช่วยด้วยช่วยด้วย
무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.
ทุกคนครับช่วยพวกเราด้วย
ทุกคน ใช่
<laughs> พวกเราโดนอะไรไม่รู้มาไล่ล่า
ใช่
นู่นไงมันมาแล้ว
มันมาแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไปแล้วไม่
กินขนมตาลดีกว่าอืม อร่อยมากเลยกรอบหวานสดชื่นมากเลย อืม อร่อยมากเลยอ่ะ อืมอร่อยมากเลยอ่ะ ใครมองอยู่เนี่ย เฮ้ย กูก็ว่าอีกแล้วเหรอ เฮ้ยมาทำไมตอนนี้เนี่ย กำลังกินขนมน้ำตาลอร่อยอร่อยเลย
กินอะไรอยู่
อือหือถามเราซะด้วยกินขนมน้ำตาลอยู่จ้า เออถ้างั้นเอานี่ไปกินเลยเอาไปกินอีกอันนึง เราไปก่อนนะ
A E I O U
เฮ้ย เอาอีก แล้วเหรอ
A E I O U
เฮ้ยไม่น่าเลยเรา
A E I O U
เฮ้ยทำไมต้องมาตอนนี้ด้วยเฮ้ยทำไงดีอะบทตอนนี้ไม่ได้นะ เฮ้ยเราขยับแล้วไม่นะ อ้าเฮ้ย
อืมอร่อยจัง
สมองคน อร่อย
ใครมานั่งทำอะไรตรงนั้นเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย
กลับบ้านดีกว่าพี่รุธไป ไปเร็วพี่รุธไปเร็ว เฮ้ย เป็นไรเนี่ยพี่รุธเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูวะกูวะเฮ้ย เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วเฮ้ยเฮ้ย ช่วยด้วย เฮ้ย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 อ้าอ้าอ้า
เฮ้ย มีเด็กมาออกกำลังกายที่สาธารณะแถวนี้ด้วยเหรอ
สวนสาธารณะสามสองหนึ่งเริ่ม
เฮ้ย มีคนมาออกกำลังกาย
เด็กเด็กเด็กนักเรียน สามสองหนึ่งเริ่ม
เฮ้ย มีเด็กนักเรียนมาออกกำลังกายแถวสวนสาธารณะแถวนี้ด้วยเหรอ แกจะเนี่ยไม่ได้